สวัสดีค่ะ เซลล์อ้อมิตซูแสนรุ่งเรืองบุรีรัมย์ค่ะ วันนี้นะคะจะพาคุณลูกค้านะคะ มาดูการเปรียบเทียบรถ Mitsubishi All New Triton 4 ประตูกันนะคะ ระหว่างรุ่น Prime และรุ่น Ultra นะคะ ว่ามีอะไรแตกต่างกันบ้างนะคะ เดี๋ยวมาดู อย่างแรกที่แตกต่างกันเลยนะคะเดินเข้ามาเลย ช่วงกระจังหน้าเหมือนกันนะคะ นี่ตัวกระจังหน้ายังเหมือนกันออกแบบมาเหมือนกันนะคะ สิ่งที่ต่างที่เห็นได้ชัดนะคะ ก็จะมีนี่ค่ะ จะเป็นล้อแม็กนะคะ ลายล้อแม็กนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็น ตัวลายล้อแม็กของตัวรุ่นตัว Prime นะคะ ขอบ 17 นะคะ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นของ Ultra นะคะ ขอบ 18 นะคะ ตัวนี้ 26560 นะคะ ขอบ 18 ส่วนตัวนี้จะเป็น 26565 นะคะ ขอบ 17 เหมือนกันเป็นขอบ 17 นะคะ แล้วก็ลายก็คนละลายแล้วก็คนละสีนะคะ ส่วนด้านข้างกระจกมองข้างด้านข้างก็ยังเหมือนกันอยู่นะคะ ออปชั่นภายนอก ต่างๆเนี่ยจะเหมือนกันทุกอย่างเลยนะคะ จะยกเว้นแค่ตัวล้อแม็กที่เราสังเกตได้ชัดนะคะ แล้วก็ตัว Ultra นะคะ จะมีกล้องรอบคันให้นะคะตรงนี้นะคะมีกล้องรอบคันนะคะ เป็นกล้องรอบคันให้ส่วนตัว Prime ตัวนี้ก็จะเป็นกล้องถอยหลังอย่างเดียวนะคะ นี่คือออปชันภายนอกที่แตกต่างกัน ส่วนภายในค่ะ เดี๋ยวมาดูภายในกันนะคะ อย่างแรกที่แตกต่างกันเลยอย่างแรกเลยก็คือขนาดหน้าจออ่ะเดี๋ยวให้ตากล้องเดินผ่านเข้ามา เนี่ยขนาดหน้าจอตัวนี้จะเป็นของรุ่น Ultra นะคะ หน้าจอจะเป็นหน้าจอขนาด 9 นิ้วค่ะ จะมีความคมชัดมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีแผงควบคุม ตัวหน้าจอนะคะ ไว้ที่ตัวหน้าจอหรือมีแบบปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงไว้ที่หน้าจออย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ส่วนแผงแอร์นะคะ ตัวนี้ก็นี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบออกแบบมาใหม่นะคะ ปุ่มกดนะคะทำให้ดูล้ำสมัยมากขึ้นนะคะ ดูที่พวงมาลัยฝั่ง จะมีตัวรับสายโทรเข้าโทรออกนะคะ แล้วก็มีตัวควบคุม media function นะคะ และด้านหลังนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงฝั่ง ผู้โดยสารข้างหลังตรงนี้ก็จะมีแอร์ข้างบนให้นะคะ ตัวนี้จะเป็น ตัวช่วยดูดแอร์นะคะ เพื่อให้ข้างหลังเนี่ยมันมีความเย็นที่ไวขึ้นนะคะ ค่ะเบาะของเราตัวนี้ก็จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ จะปรับได้ นี่นะคะพนักพิงนะคะ แล้วก็มีตัวดันหลังนะคะ เป็นรูปตัว S นะคะ อันนี้จะอยู่ในรุ่น Ultra นะคะ และยังมีนี่ค่ะ ฟังก์ชัน Wireless Charger นะคะ ตัวชาร์จรองรับแบบไร้สายนะคะสำหรับสมาร์ทโฟนที่รองรับแบบไร้สายเข้ามานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อที่ตัว Prime นะคะ ตัว Prime นะคะก็จะเป็นเบาะหนังโอบผู้ขับนะคะ เหมือนกันนะคะ แต่ว่าตัวนี้ก็จะเป็นแบบ manual นะคะ ในการปรับเนาะปรับพนักพิงอันนี้ก็คือความสูงต่ำนะคะ ของตัวเบาะนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นพนักพิงนะคะ อ่ะแล้วมาดูกันที่นี่ค่ะหน้าจอนะคะ หน้าจอตัวนี้จะเป็นขนาด 10 นิ้วนะคะ ก็ ความคมชัดก็คมชัดเหมือนกัน แต่ว่าอาจจะน้อยกว่าตัว 9 นิ้วนิดนึงนะคะ แล้วก็นี่ค่ะก็จะมี ตัวควบคุมแอร์นะคะ เป็นปุ่มกดเหมือนกันนะคะ แล้วนี่ค่ะตัว Prime ของเรา มีรองรับ Wireless Charger มาให้แล้วนี่ในตัว Prime เลยนะคะค่ะ ส่วนตัวพวงมาลัยก็จะมีการแผงควบคุมมาเหมือนกันกับตัว Ultra นะคะ แล้วก็ตัวออกแบบต่างๆของตัวพวงมาลัยวัสดุต่างๆนะคะ ก็จะเป็นเกรดเดียวกันกับตัว Ultra เลยนะคะ โอเค ภายในก็จะประมาณนี้นะคะ ตัว Prime นะคะ ก็อันนี้ก็คือเป็นเบาะหนังให้แล้วนะคะ คุณลูกค้าที่กำลังแบบมองหาความแตกต่างระหว่างตัว Prime กับ Ultra มีอะไรบ้างก็หลักๆจะมีประมาณนี้นะคะ แล้วตัวเนี้ยตัวPrime เนี่ยจะมีกล้องถอยหลังนะคะ แต่ Ultra จะเป็นกล้องรอบคันเนาะโอเค ส่วน ลักษณะต่างๆภายนอกก็คือ ที่มองเห็นได้ชัดเลยนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวซุ้มล้อ ตัวล้อนะคะล้อแม็กนะคะ ตัวนี้ก็จะคนละลายกันนะคะ ถ้าถูกใจคุณลูกค้านะก็ติดต่อหาอ้อได้นะคะ ที่เบอร์ด้านล่างตรงนี้เลยนะคะ โอเคค่ะงั้นอ้อขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ